สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับน้องเบนจาค่ะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะคะ คลิปนี้รีวิวนี้นะคะ น้องเบนจา มีรถมาให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ สวยๆ มากมายเลย แต่วันนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกปีเลยนะคะ แต่เริ่มต้นปีใหม่ๆเลยนะ ปี 2019 20 21 อยากได้แบบไหนเลือกได้เลยนะคะ มีแบบสวยเดิม และพร้อมแต่งเสร็จสรรพพร้อมใช้งานเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขายดิบขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าดีไซน์ของเขานั้นเก๋ไก๋น่ารัก สวยนะคะ ขวัญใจหลาย ๆ ท่าน หรือแม้กระทั่งเขาเรียกว่าเป็นรถที่ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะ เอาไปแต่งก็สวยขับเดิม ๆ ก็สวยนะคะ กับ SUZUKI SWIFT นะคะ วันนี้มีมาให้เลือก 3 คันค่ะ 19 20 21 อย่างที่น้องเบนบอกนะคะ มีมาให้เลือก 3 ปีไปเลยนะคะ เป็นรถปีใหม่ ๆ ทั้งนั้น มาดูคันแรกเลยค่ะ นี่คันแรกนะคะ คันแรกนี่เป็นรถปี 2019 นะคะทุกคน ปี 2019 มาดูราคาใกล้ ๆ เลยนะ มา ทุกคนจะบอกว่าน้องเบนคะราคาเท่าไหร่ รถทุกคันที่นี่มีป้ายฉลากบอกรายละเอียดสินค้ากับลูกค้า หมดทุกคันเลยนะคะ ทุกอย่างไม่หลอกลวง นี่ข้อมูลตรงนี้เป็นไปตามข้อมูลป้ายเลยนะคะ ที่นี่มีรายละเอียดบอกหมดเลย ราคาเท่าไหร่รุ่นอะไร ยี่ห้อเท่าไหร่ เลขถังเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ นี่เลขไมล์เท่าไหร่ เจ้าของลำดับผู้ครอบครองลำดับที่เท่าไหร่นะคะ คันนี้ค่ะ ทุกคนเป็นรถ SUZUKI SWIFT 1.2 GL รถปี 2019 เกียร์ออโต้ขับง่าย เน้นความประหยัดน้ำมันและค่างวดถูกนะคะทุกคน ไปดูด้านในกันค่ะ น้องเบนให้ดูราคาเนี่ยอย่าเพิ่งยึดติดกับราคานะ เพราะวันนี้เรามีโปรมาฝากกันแน่นอน มาเลย นี่นะคะทุกคนด้านในสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ โทนสีภายในเป็นโทนสีดำค่ะ พวงมาลัยนั้นจับถนัดมือมากๆเลยนะคะ ไมล์วิ่งมาที่ 61,238 กิโล ด้านในเนี่ยระบบพัดลมหมุนได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ 4 ระดับ มีลมเย็นลมร้อน มีฮีตเตอร์มาให้ด้วย เก๋ไก๋มากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1.2 เหมาะกับใคร 1. เหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมัน 2. ประหยัดค่างวด 3. เริ่มทำงานฐานเงินเดือน 9,000 10,000 คันนี้ออกได้สบายๆนะคะ คุณทำงานมาแล้ว 2 เดือน 3 เดือนได้หมดเลยนะคะ โปรไฟล์ลูกค้าเป็นยังไงทักมาค่ะ น้องเบนแนะนำให้ ไปดูด้านหลัง วันนี้เราจะไปกันเร็วๆนะคะ เนื่องจากว่าเรามีมาให้เลือก 3 คันด้วยกัน นี่มือจับนะคะ Swift จะไม่มีด้านข้างแบบนี้นะคะ แต่ว่ามือจับจะอยู่แบบนี้นะ สีเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะด้านใน เบาะของ SUZUKI SWIFT ออกแบบและดีไซน์มาสวยทุกคันทุกรุ่นและทำมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ตรงกลางเห็นไหมคะเขาจะไม่ใช่เบาะดำที่เรียบไปหมดเลยนะ ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นมาให้ ตรงนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าช่วยระบายความร้อนให้ด้วยนะคะ มาเรื่อยๆเลยนะ ชุบนี่เลย ว้าว กว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ลึกเข้าไปอีกนะคะ ใครที่บอกว่ากลัวมันแคบไม่แคบค่ะ เพราะว่าเขาลึกนะคะ มีความลึกลงไปนะคะ ตรงนี้เป็นที่ล็อกคาร์ซีทค่ะทุกคน ปุ๊บ เบาะพับได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีนาแล้วมีรถหรือยัง หรือเมษาแล้ว ถ้าเมษาใครที่มองหารถใช้งาน คันนี้สะดวกสบายขับต่างจังหวัดได้นะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะคะ ไปกัน2คนงุกงิกงุกงิกของเยอะแยะก็พับเบาะใส่ได้ค่ะ เดี๋ยวปิดลงมาปุ๊บด้านหลังแบบนี้เลย ไซส์เล็กกระทัดรัดขับง่ายน่ารักคล่องตัวด้านหลังเปิดพับ แต่เขาเรียกว่าด้านหลังพับเบาะได้ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยในการทำงาน เพิ่มพื้นที่ใช้สอยในการเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่สำคัญ Swift รุ่นใหม่ๆเนี่ยตาไฟด้านหลังของเขานั้นสวยเก๋ไก๋เป็นหลอดไฟแบบ LED นะคะ LED นี่คือ1แหละความคมชัด กินไฟน้อย และที่สำคัญอายุการใช้งานนั้นยาวนานมากๆเลย มากันกับลำดับที่2นะคะ ขออนุญาตให้ชมในส่วนของท้ายกันก่อน ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2021 นะคะทุกคน เป็นตัว Max Edition นะคะ ด้านหลังของเขาก็จะไม่เหมือนกับ 2 คันนี้นะหนึ่งเลยนะคะ นี่เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะคะ มาเปิดในส่วนของด้านท้ายกันก่อน นี่ ว้าว ตรงนี้มีม่านมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้พับเบาะมาให้ดูเรียบร้อยแล้ว เบาะนี่ก็คือถ้าทุกคนจะใช้งานเนี่ยเปิดใช้ได้เลยนะ เพราะว่าออปชันของเขาเนี่ยใช้ไม่ยุ่งยากนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะผลักมาค่ะ ผลักมาแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็ด้านหลังเก็บของได้เยอะเหมือนที่บอกนะคะ หรือว่าจะเลือกใช้ในการ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยโดยการพับเบาะก็ได้นะคะ ด้านในของคันนี้นะคะ สเปคก็คือเป็นเบาะผ้านะคะ ชึบ รถปี 2021 ใหม่มากและก็สวยมาก แต่น้องเบนจะเข้าไปนั่งในส่วนของ เบาะห้องผู้โดยสาร อึบมาค่ะ น้องเบนสูง 158 นะคะทุกคน ก็ไม่ได้แคบและก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัด และถ้าผู้หญิงนั่งด้วยกัน 2 คน หันหลังให้กันเล่นโทรศัพท์ <laughs> พื้นที่ยังเหลือนะคะ ใช้สอยได้สบายๆ และที่สำคัญมีข้อดีที่น้องเบนเปรียบเทียบจากรุ่นอื่นเลยคือเบาะของ SUZUKI SWIFT ทำมาได้ดีมากๆเลย ความนุ่มมันไม่ได้แน่นจนเรามานั่งแล้วเรารู้สึกว่ามันแข็ง แต่มันนุ่มมันนั่งสบายเนี่ยค่ะ นั่งสบายมากๆ และอย่างที่บอกตรงนี้นะคะ มันช่วยระบายความร้อนให้กับเราได้นะคะ เวลาเรานั่งนานๆเนี่ย บางครั้งมันอาจจะมีเหงื่อ หรือว่าเปิดแอร์วนก็ช่างนะคะ ตรงนี้ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ไปดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่างที่เราเห็นว่าตัวนี้เป็นตัว Max Edition ใช่ไหมคะ นี่มีติดสติกเกอร์มาให้ คันนี้แต่งเสร็จสรรพมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ดูในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะไม่ต้องไปซื้อใส่เพิ่ม แต่งมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย และข้อดีของสติกเกอร์ของ Max Edition ตัวนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ชอบ คุณสามารถแกะสติกเกอร์ลอกออกได้เลยนะคะ เพราะว่าสติกเกอร์รุ่นใหม่ๆ เหมือนถ้าสมัยแต่ก่อนเนาะ มันจะแกะยาก มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการแกะ และผิวของตัวรถอาจจะขรุขระด้วยกาวของสติกเกอร์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นนี้ลอกออกได้เลยค่ะ นี่เลยด้านใน คันนี้คือพร้อมทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม คุณลูกค้าซื้อในราคานี้คือจบได้เลยค่ะ เพราะแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยเป็นตัว Max Edition ที่สำคัญนี้นะคะทุกคน กับรถปี 2021 ค่ะ วิ่งมาได้ 59,443 กิโลนะคะ เรือนไมล์ตกแต่งด้วยไฟสีส้มสวยๆ แบบนี้ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นี่เลยค่ะ ติดจอ Android มาให้นะคะทุกคน ออปชันทุกอย่างภายในตัวรถใช้งานได้ตามปกติ และใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของคุณด้วยระบบบลูทูธก็สามารถแต่ต้องมีเน็ตนะ ต้องมีเน็ตนะทุกคนนี่ เชื่อมต่อได้ง่ายๆ คุณก็สามารถใช้ออปชันหรือว่าฟังก์ชันต่างๆ บนหน้าจอตรงนี้ได้อย่างสบายๆเลย และ Swift เนี่ยที่สำคัญเลยนะคะเขามีมาให้เกือบทุกรุ่นเลยนะคะ นอกเหนือจากแอร์แล้วเขาก็ยังมีฮีเตอร์มาให้ด้วย เวลาที่หน้าหนาวถึงแม้ว่าบ้านเราจะไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวยาวนานเหมือนแถวยุโรป แต่บางครั้งบางคราวหน้าหนาวของเราที่มีแค่เดือน 2 เดือน ก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันนะคะ ออปชันเล็กๆน้อยๆตรงนี้ใส่ใจรายละเอียดมาให้ดีมากๆเลย อีกหนึ่งข้อนะคะ ที่น้องเบนชอบมากๆเลย คือเบาะด้านหน้านะคะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นเนี่ยเลยค่ะ มีมาให้นะคะ ตรงนี้นะคะเขามีมาให้เพื่ออะไร เวลาที่เราขับรถไปแล้วเราต้องเข้าโค้งในจังหวะที่เราไม่ได้ลดความเร็ว แล้วในจังหวะที่และรับแรงโค้งอะนะคะ ทุกคน ตรงนี้มันช่วยโอบรับสรีระของเราไม่ให้กระเด็นนะคะ แบบนี้ออกนอกกับตัวเบาะนะคะ ตรงนี้ก็ทำมาได้ดีมากๆเลย เกียร์ออโต้ขับง่ายค่ะ เครื่องยนต์ที่ 1.2 นะคะ ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ พูดมายาวนานแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นี่ ห้องเครื่องสวยงาม กับรถปี 2021 นะคะ ที่นี่เรารับประกันโครงสร้างไม่ชนไม่คว่ำนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะกับสีขาวอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เรียกว่าสวยสุดๆเลยนะคะ ที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ กับรถปี 2020 SUZUKI SWIFT 1.2 GL นะคะ คันนี้รถปี 2020 นะทุกคนดูด้านหน้ากันก่อนค่ะ สวยมากๆเลย ทุกคันของ Suzuki นะคะ นอกเหนือจากไฟคือทุกคันมันมีไฟมาให้อยู่แล้วแหละ นอกเหนือจากที่ว่าเขาไม่ได้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ แต่เขานี่เลยค่ะ มีไฟ LED มาให้นะคะ ตรงนี้เป็นไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ และที่สำคัญเลยคันนี้คือแต่งสเกิร์ตแต่งแม็กแต่งทุกอย่างมาให้เรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องไปซื้ออะไรใส่เพิ่มนะคะ ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันและสเกิร์ตเนี่ย ข้อดีของสเกิร์ตทุกคนรู้ไหมคะว่าคืออะไร เวลาที่ขับรถชนด้านหน้าหรือเบียดอะไรฟุตบาทด้านหน้า มันไม่กินตัวรถ มันกินแต่สเกิร์ตนะคะทุกคน มาเรื่อยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวน้องเบนจะให้ดูรอบคันคันนี้ก่อนแล้วจะพาไปชมภายใน ชุดแต่งท่อคู่มีมาให้นะคะ พร้อมกับสเกิร์ตสวยๆแบบนี้เลย ไฟด้านท้ายของเขานี่สวยแจ่มแจ๋วมากๆเลย ชอบไฟแบบนี้มากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ย รถด้านหลังเนี่ยมองเห็นได้ชัดถนัดมากๆเลยนะคะ ไฟแบบนี้คือมันใหญ่ เดี๋ยวน้องเบนจะสตาร์ทดูนะ สตาร์ทให้ได้เห็น ในกล้องอาจจะยังมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราถ่ายตอนกลางวันนะ แต่นี่นะคะดูสิคะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ใช่ไฟแต่งซิ่ง ไม่ได้เอาไปแต่งเองนะคะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ ชุบ คันนี้มีถาดมาให้ด้วยนะคะ ถาดรองตรงนี้ ทุกคนรู้อยู่แล้วข้อดีของถาดรองนะคะ ไม่ทำให้ภายในชื้น เพราะว่าถ้ามันเป็นพรมเนี่ย เวลาซื้อของที่มันเป็นน้ำมา มันก็จะเก็บกับความชื้น แต่ตรงนี้เอาผ้าแบบเช็ดได้เลยนะคะ ลึกนะ ลึกแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญทุกคันที่คือสามารถพับเบาะได้ เก็บของได้นะคะ ไปดูด้านในคันนี้กันค่ะ จะให้เปิดให้ชมในส่วนของ ห้องผู้โดยสารก่อนนี่เลยค่ะคันนี้สวยมากๆนะ คันนี้นี่มีข้อดีหลากหลายรูปแบบหลากหลายอย่างเลยนะ เพราะเนื่องจากว่าแต่งมาให้ทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย หุ้มเบาะหนังมาให้เดินด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตไปในตัว เร้าอารมณ์การขับขี่มากๆเลยนะคะ และก็ หุ้มหนังมาเนี่ยเขาเก็บงานมาได้ดีมากๆเลยนะทุกคนไม่เขาเรียกว่าไม่ทำแบบ ไม่ทำแบบพอได้ขายนะทำมาดีอ่ะเนี่ยนะคะตะเข็บทุกอย่างเก็บมาดีแล้วก็ชายคลาแบบเขาเรียกอะไรชายของไอ้ตัว หนังเนี่ยเขาเก็บมาเก็บขอบมาได้ค่อนข้างดีนะคะ มาค่ะคันนี้กับรถปี 2020 ค่ะทุกคน วิ่งมาที่ 42,868 กิโลนะคะ สวยมากๆเลยนะ คันนี้ออปชั่นทุกอย่างมีมาให้ครบ แอร์โอมมีให้หมดนะคะทุกอย่าง สวยงามมากๆเลย รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ มาชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ก็แต่งแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยสับพร้อมใช้งานเลยนะนี่ สวยทุกคันเลยนะ เดี๋ยวน้องเบนมาสรุปให้ฟังกันนะคะ กับคันนี้ก่อนเลยนะคะ กับรถปี 2019 นะคะ ทุกคน SUZUKI SWIFT นะคะ 1.2 GL ราคา 429,000 บาทนะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายนะคะ เราขายแค่เท่าไหร่ดี ลดให้เลยนะคะสำหรับรีวิวนี้เท่านั้นนะคะ แค่จำราคาไว้ดีๆ แล้วก็แคปมาเลยนะคะ 399,000 บาทค่ะ ลดจากราคาป้ายไปถึง 30,000 บาทเลยนะคะ ถัดต่อนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรถ SUZUKI SWIFT ตัว Max Edition นะคะ กับรถปี 2021 นะคะ น้องออยซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ ราคา 459,000 บาทนะคะ ราคานี้น้องเบนก็ไม่ขายเหมือนกันนะคะ วันนี้ลดให้โปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ 429,000 บาทค่ะ 429,000 บาทนะคะ กับคันนี้ และที่สำคัญต่อไปเลยคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถ SUZUKI SWIFT นะคะทุกคน ราคา 459,000 บาทค่ะ น้องเบนไม่ขายนะคะ ราคานี้ขายที่ราคา 429,000 บาทค่ะ 3 คันนี้ลดให้ทุกคันเลยนะ ไม่ได้ลดแค่หมื่นสองหมื่นนะ ลดให้ถึง 30,000 บาทเลยนะคะ 3 คันนี้แล้ววันนี้นะคะสำหรับในรีวิวนี้ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ น้องเบนแถมแพ็กเกจช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ด้วยนะคะ นาน 1 ปีนะคะ ใครสนใจอย่าลืมทักหาน้องเบนนะที่เบอร์ 0941091164 0941091164 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ กับ 3 คันนี้ชอบคันไหน ตอนที่น้องเบนพูดราคาต้องแคปหน้าจอและส่งมาให้น้องเบนใน ไลน์นะคะ หรือว่าในแชทนะคะ เบอร์ที่น้องเบนแจ้งไปคือสามารถแอดไลน์ได้นะคะ ทักมาค่ะ อยากได้คันไหนแจ้งเลย น้องเบนพี่เห็นคลิปน้องเบนรีวิวแคปมาเลยค่ะว่าราคาเท่านี้นะคะสำหรับแค่ในรีวิวนี้เท่านั้นนะ นอกนั้นน้องเบนขายราคาป้ายเลยนะคะ ราคาเต็มจำนวนเลยนะคะ แต่สำหรับในไลฟ์นี้ลดให้เลยสำหรับคนที่อยากได้รถในช่วงของเดือนมีนาหรือว่าเก็บรถไว้แบบกำลังหารถไว้ใช้งานช่วงเดือนเมษา เผื่ออยากกลับบ้านต่างจังหวัดไปทำธุระหารถน่ารักน่ารักสักคันหนึ่งที่เน้นความประหยัดน้ำมันนะคะ รุ่นนี้ทนทานแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้น้องเบนต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ฟังกันจนจบเนาะแล้วก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะ รักทุกคนเลยนะคะ <laughs> ไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ